ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้สรรสาระอสังหาริมทรัพย์นะครับเดือนนี้ยังเป็นคงคงเป็นเดือนร้อนเช่นเดิมนะครับนะวันนี้ต้องขอต้อนรับนะครับอาจารย์มานพพงศทัศน์นะครับสวัสดีครับอาจารย์
มีแต่เรื่องร้อนๆเหมือนเดิม ครับ
สวัสดี
มานพ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ สัปดาห์ก่อนแหมเราคุยกันในเรื่องของ
เงินร้อน
หุ้นร้อนเงินร้อนนะครับกลัวแมงเม่าแมงเม่าจะตายกันเป็นเบื่อไหมนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้แมงเม่าอีกตัวหนึ่งก็แมงเม่าอสังหานะฮะ
อ่า
ใช่ครับพวกเราที่ดูรายการไงลูกศิษย์อาจารย์ทั้งนั้นเลย
จะมีแมงเม่าไหมนะครับนะแล้วถ้าอสังหาร้อนเนี่ยนะครับจะมี
ใช่ครับ
ครับ
ผลกระทบยังไงฮะอาจารย์
ครับครับเขาก็บอกอย่างนี้ครับ พวกเราเนี่ยครับพวกเรานักศึกษาใช้เงินเปลืองเหลือเกินเยอะเหลือเกินครับทำ
ครับ เรา ตึกตึกมัน
ครับ
โครงการ
ลงทุนเยอะอาจารย์อยากใช้เงินน้อยๆมันสร้างไม่เสร็จ
ใช่ อาจารย์เริ่มมาลงทุนทีกู้ไปพันล้านเนี่ยแบงก์ตกใจเลย
โอ้แบงค์ชอบครับผมจ่ายดอกเบี้ยดี
ใช่แต่ธุรธุรกิจอื่นไม่มีแล้วครับกู้ทีละพันล้าน
ครับ อ๋อ
สองปีกู้อีกพันล้าน
อืม
อ่าใช่ใช่เขากู้
ครับ
เขา
พันล้านทำโรงงานสิบปีใช้คืน
ยี่สิบปีใช้คืน
อ๋อของผมสองปีใช้คืนแล้ว
ของเราใช่แล้ว
เราพูดกันสนุกสนุกนะฮะ
ครับ
อ่า
อสังหาโอ้ยโปรเจกต์โครงโครงการมูลค่าโครงการสามร้อยล้านสี่ร้อยล้าน
อืมครับ
โอ้รายเล็ก
อืม
เออสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านบอกรายเล็ก
อืม
ใช่
เออไม่ธรรมดานะฮะธุรกิจนี้ครับ
ใช่ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจพื้นฐานของการพัฒนาประเทศครับสร้างบ้านสร้างเมืองทั้งหมด
ครับ
อืมครับ
เลยครับ ใช้เงินเยอะและหมุนเงินเยอะมันก็ผูกพันไปกับ
อืม
เงินในตลาดหุ้น
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเงินร้อนๆมันเข้ามาเข้าอสัง่หา
ใช ใช่กำลังบอกอย่างนั้นเลยครับคราวที่เราพูดถึงเงินร้อนปลิวทั่วโลกใช่ไหมครับ
อืมครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วมันปลิวประเทศไทยก็คือหุ้นร้อนใช่ไหมครับซึ่งหุ้นโตมหาศาลกำลังจะชนเพดานจะดิ่งตายไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เงินที่ล้นจากอสังหาก็ล้นมาสู่อสังหา
ก็ไม่ดีฮะผมจะได้รวยบ้างอาจารย์
หุ้นมาสู่อสัง
เงินที่ล้นจากหุ้น
อยากรวยมานานแล้ว
เงินจะจากหุ้นมาสู่อสังหา
เออ ก็ดีฮะก็ดีครับอาจารย์
อืม ทำให้ราคามันสูงขึ้นไหมอาจารย์
มันมีทั้ง มันมีทั้งสองดีครับมันมีทั้งด้านทุก
อ๋อ
อ๋อ
อันมันมีสองคอยครับด้านดีและด้านไม่
ครับ
เอาด้านดีก่อนอาจารย์ผมอยากฟังข่าวดีก่อน
ดี ด้านดีก็คือ เงินเข้ามาเยอะ
ครับ
ขณะนี้ท่านไปกู้ที่ไหนใครกู้ทั้งนั้นมาเลยขอกู้
อืม อืม
ขอพันหนึ่งกู้พันให้อีกพันหนึ่ง
อ่า
อืม
ท่านก็กู้เข้าไปอีก
ครับ
เข้าไปกู้เข้าไปอีกเงินมันดีมันก็
ก็ดีอาจารย์ก็ได้เงินง่าย
ง่ายคราวนี้เอาเงินมาลงทุนเราต้องเงินมาเงินทั้งหลายมันต้องเอามาลงทุนมันจะคุ้ม
อ่า อืม ครับ ใช่ครับ
เรามาลงทุนแล้วถามว่ามีผู้ซื้อไหม
อืม
ถ้ามีผู้ซื้ออยู่ขณะหนึ่งท่านก็ยังรวยอยู่
อ่า
ถ้าซื้อซื้อคนซื้อเริ่มน้อยลงนะครับ
อืม
demand เริ่ม oversupply
อืม
ครับ
เมื่อนั้นล่ะครับราคาจะตกพรวดอย่างนี้ครับ
อืม
แล้ว
อืม
หนี้ของท่านล่ะครับเขาก็มาลากหนี้คืน
อืม อืม
ได้ได้เร็วก็ขอคืนเร็วเหมือนปีสี่สิบ
แล้วเราเอาไปให้เช่าไม่คุ้มเหรอฮะอาจารย์
คือทั้งหมดท่านท่านท่านต้องจ่ายหนี้ก่อนนะครับท่านต้องจ่ายหนี้ก่อนไม่ใช่อยู่ดีๆก็มาให้ท่านหมด
อ๋อ อืม
สามปีต้องคืนแล้ว
โอ้โหแต่ให้
อืม
ท่านยังไม่ได้คืนสิบ
เช่ามันต้องคืนทุนสิบปี
ใช
ปีอ่ะ
่ก็
มันไม่ match กันอาจารย์
อ่า
พฤติกรรมการลงทุนไม่เหมือน
จะบอกว่ามันไม่ match กัน
มันต่าง
กัน
อืม
กัน
อืม
ครับ
เงินสั้นเงินร้อน
ครับ
ครับ
ของท่านเกินต้องการเงินยาวเงิน
อืม
อืม
เย็นมันคนละอย่าง
ครับ
อืม
มันก็มีปัญหา
แล้วสำหรับสำหรับประชาชนหมายถึงคนที่ซื้อคอนโดซื้อบ้านเงินร้อนๆอย่างนี้เขาเกี่ยวไหมอาจารย์
เหมือนกัน เหมือนกันครับเมื่อกี้เราพูดถึงผู้ประกอบการนะครับมา
ครับ ครับครับ
ครับ
อันนี้ผู้ผู้กู้ผู้กู้
ใช่
อืม
ขณะนี้ดอกเบี้ยพอเงินมันเยอะเต็มไปเลย
ผู้กู้ ห้าเปอร์เซ็นต์
แบงก์บางแบงก์ยังศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือน
หกเดือนทำได้ยังไง
โอ้โหอาจารย์มันน่ากู้มากศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือน
ใช่ใครๆก็กู้ครับ
กู้มาฝากยังคุ้มเลยอาจารย์เพราะดอกเบี้ยได้ตั้งสามเปอร์เซ็นต์
คือพวกนี้ไม่ได้ครับมันต้องมีเครดิตอยู่เขาก็กู้พวกนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์เงินดาวไม่มีหกเดือนฟรีเนี่ยมัน
ครับ อ๋อ
แฮมเบอร์เกอร์อเมริกา
เอาไม่ดีเหรอฮะอาจารย์ทุกคนจะได้มีบ้านไงอาจารย์
อื ม
ไม่ใช่มันเฟ้อไงครับ
อ๋อเฟ้อ
เมื่อกี้เราพูดถึงเขาเอาเงินมายัดให้
ครับ
อาจารย์เริ่มบางคนพันไม่ได้ท่านกู้ต้องสองพัน
อืม
เอาสองพัน
ครับ
ท่านโอ้บวมเลยคราวนี้
ผมก็ชอบเลยฮะอาจารย์
บวม
พอเวลาขอคืนนะครับ
กู้เสร็จเดี๋ยวตีตั๋วเครื่องบิน
หนีเลยอ่ะ
อ่าครับ
ไปพนมเปญ
นั่นเราเกิดปีสี่สิบแล้ว
อ๋อเขาทำอย่างนี้กันเอง
อืม
ใช่แล้วมันก็พังทั้งระบบ
นี่น่า ใช
นี่พูดถึงผู้ประกอบการนะครับ
่ ครับครับ
ผู้ซื้อเหมือนกันพอเครดิตเยอะๆก็ซื้อบ้านหลังที่หนึ่งอยู่เองหลังที่สองให้เช่าหลังที่สามให้เช่าหลังที่สี่เก็งกำไรหลังที่ห้าเก็งกำไรเครดิต
อืม
อืม
อยู่แค่นี้
อ่า
ถึงแม้เขาบอกว่ามีเครดิตบูโรแต่เครดิตบูโรในใช้เมื่อท่าน
อืม เป็นหนี้เสียใช่ไหมฮะ
กู้ เครดิตบูโรคือเช็คเครดิตท่าน
อ๋อใช่เครดิต
จะเช็คต่อเมื่อท่านกู้แบงค์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อ่าท่านกู้แบงค์ก็คือเมื่อท่านวางเงินดาวหมด
อืม
ระหว่างที่ผ่อนเงินดาวไปทั้งปีเนี่ย
ยังไม่รู้
เครดิตบูโรยังไม่รู้เลย
ยังไม่ได้เอามาเช็คเลย
อื
ผมก็
ไปเช็ค
ม
รูด
ตอนโอนใกล้โอน
ใช่แล้ว
ครับ
พบความจริงว่า
กู้ไม่ได้
กู้ตั้งห้าอันกู้ไม่ได้
กู้กู้ไม่ได้เพิ่ม
ทิ้ง
ทิ้งดาวอะไรตอนนี้
ทิ้งดาวเลย
ผมก็เดือดร้อนเนี่ยฮะอาจารย์ลูกค้าทิ้งดาว
แน่นอนมันก็เดือดร้อนพัวพันกันหมด
อืม
อืม
นี่คือมันผูกพันกันอย่างนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินไหลเข้าเยอะๆรุนแรงเร็วๆไม่ดี
ไม่ดี
อืม
เข้าเยอะใช้ได้
ต้องเดินทางสายกลางอืม
อย่างเช่นมาเลเซียอาจารย์
ครับ
อาจารย์เทวัฒน์ครับตอนมาเลเซียตอนสองห้าสี่ศูนย์เขาเก่งกับประเทศไทย
ครับ
ครับ
เงินไหลเข้าเยอะๆเนี่ย
ทำไงฮะอาจารย์
มหาเตบอกไม่ให้ออก
เขาเขาฟิกเงินเลยฟิกเงินเลย
โอ้ไม่ให้ออก
ไม่ออก
อ่าขัง
ขังเลยอาจารย์
ท่าน
เงิน
ขัง
หลุด
ขังเงิน
เงินเลย
เข้ามาในบ้านผมแล้วเนี่ย
ขังเงินเลย
อ่า
ใช่ไม่ให้ออก
โอ้โห
ออกต้องเสียภาษีภาษีดอกเบี้ย
โอ้โห
อืม
เท่านั้นนะครับเงินมันก็ไหลอยู่ในบ้าน
เรียบร้อย
อ่า
แล้วไอ้จะเติมเข้ามาใหม่มันก็ไม่เติมแล้วดิ
ของใหม่ก็ไม่เข้าไงเพราะมันไม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ให้ออกเข้าแล้วไม่ให้ออก
ไม่เป็นไรมัน เหมือน
ติดคุก
<laughs> เออ
เติมเหมือนเติมเข้ามาเต็มแล้วค่อยๆทยอยออก
อ๋อ อ๋อแต่เขาดูว่ามันเต็มแล้วนี่เขาถึงไม่ให้ออก
มันมันล้นไม่ใช่เต็มครับ
อื
อ๋อครับ
ตอนนั้นมาเลเซียถึงอยู่ได้
ม ครับ
อืม
ประเทศไทยเราตอนนั้นหน้าบาง
ครับ
เข้าได้ต้องออกได้
อืม เราการเงินเสรี
อ่าใช่
บี ไอ บี เอฟ
บี ไอ บี เอฟ ครับ
อืม
อ๋อ
ปล่อยออกวันเดียวออกหมดเลยครับ
อ๋อครับ
นี่คือเงินเข้าดีครับเงินเข้ามากก็ไม่ดีเหมือนเติมวิตามินให้
ครับ ครับ
อาจารย์เริ่มบางคนไปเดี๋ยวก็ตัวอ้วนเกินเหตุแล้ว
อืม
ครับตอนนี้ก็อ้วนมากเลยครับอาจารย์
มันค่อยๆเติมใช่ไหมครับคราวนี้อสังหามันร้อนก็มีปัญหา
<laughs> ครับ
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 อย่างที่อาจารย์ป๋องว่าเมื่อกี้ราคามัน ปีน
ปีนขึ้นไป
ปีนเกลียวครับ
แล้วดูดู
ครับ
ผมได้
ยังไงจะรู้ว่าเมื่อไหร่มันเป็นฟองสบู่
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
สังเกตยังไงอาจารย์
ฟองสบู่จะต้องมี
ครับ
เมื่อเศรษฐกิจดีอย่างรวดเร็ว
อ่าเราก็ดีนะเราก็ดีนะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฟองสบู่มันจะแตกก็คือภาษาเศรษฐศาสตร์นะครับ
ครับ
คือ supply มัน over demand อย่างรวดเร็ว
อ๋อ
เมื่อไหร่ก็ตามราคามันขึ้นไปแล้วคนไม่ซื้อแล้ว
อืม
คนไม่ซื้อมันก็ค้างตึงอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคนไม่ซื้อพอคนเริ่มขายก็ตก
อ
อืม
ใช่ไหมครับ
ืม
คือ supply demand มันขึ้นเร็ว
อืม
supply มัน over มันก็ตกเร็ว
ถ้า
ครับ
ตรงนี้แหละครับ
ถ้าอาการง่ายๆเนี่ยฮะอาจารย์อย่างเอ่อเราในฐานะเคยทำหมู่บ้านมาทำคอนโดมา
ครับ
อาการอย่างนี้หมายถึงอะไรอย่างเช่นเราสร้างเสร็จเราขายได้แล้วลูกค้าทิ้งดาวลูกค้าไม่ยอมมาโอนสภาพคล่องเราก็ขาด
อืม
ถูกต้อง
ครับ
เอ่อแล้วมีการขายต่อเปลี่ยนมือกันเยอะๆอย่างนี้
นี่นะครับ
แต่ไม่มีใครอยากโอนสักคน
ใช่ไหมครับแต่ไม่ยอมโอน
ไม่ยอมโอน
ครับ
อืมแสดงว่าคือเก็งกำไร
พวกขายใบโอน เก็งกำไรครับพวก
อืม
อืม
คือคนซื้อก็อย่างที่เรารู้ซื้ออยู่เองขณะที่บอกมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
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 ซื้อลงทุนเนี่ยนะครับมี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ซื้อเก็งกำไร สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่หมายถึงคอนโด
คอนโดครับ
ครับ
ครับแต่ถ้าบ้านบ้านเดี่ยวเดี๋ยวส่วนใหญ่ซื้ออยู่เอง
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ย บ้านเดียวเดี๋ยวมากซื้ออยู่เอง
ครับ
นะครับทาวน์เฮาส์ซื้ออยู่เองเพราะไม่สามารถจะปล่อยเช่า
อืม
ปล่อยเช่ายากอืม
ได้ใช่ เจอที่คอนโด
สภาพคล่องมันต่ำใช่ไหมอาจารย์อืม
ใช่ นี่อยู่ที่คอนโดครับ
ครับ
ทั่วโลกก็คอนโดเพราะมัน
ครับผมก็ทำคอนโดอาจารย์ให้ผมทำไงเนี่ย
ก็
อาจารย์ให้ผมทำ
เลือกลูกค้าดีๆครับ
เลือกลูกค้าดีๆ
เลือกลูกค้าดีๆดูหน้าตาหล่อเหลา
เราดูหน้าตาก่อน ดูหน้าตาทางการเงินไม่ได้พูดถึงหน้าตา
เอ่อเวลาเวลา
วิธี
ทางการเงิน
ลูกค้ามาซื้อของอาจารย์เลิศเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาซื้อเหมาฟลอร์
นี่อะไร
ไม่ขายผมไม่
อ่า
ไม่ขาย
ขาย
ยี่สิบห้องเหมาฟลอร์
ไม่ ผมไม่ขายเพราะผมไม่เหลือแล้ว
ไม่ขาย
<laughs>
เหลือฟันหลอ
วิธีก็ทำงี้ครับ
ครับ
เออ
ลูกค้าที่ซื้ออ่ะไม่ว่าจะซื้ออยู่เองซื้อเพื่อลงทุนหรือเก็งกำไรตรวจเช็คให้เขาเขียน
อ๋อเช็คเครดิตก่อน pre-approve ก่อน
เขาให้ทำงี้นะในอังกฤษเขาทำงี้นะในยุโรปให้ท่านเขียนประวัติท่านมาเขาเรียก
ครับ อ๋อ
self evaluation
ครับครับ
ท่านซื้อไว้กี่หลังแล้ว
อ๋อ
จ่ายหรือยังโอนหรือยังซื้อ
ไทยคนไทยไม่ค่อยยอมบอกนะอาจารย์พูดตรง
ท่านต้อง เขียนมาไม่บอกไม่ว่ากัน
ครับ
แปลว่าท่านให้ข้อมูลไม่ถูกต้องเกิด
อืม
อืม
เรื่องมาตัวนี้คือไปฟ้องศาลถูกได้นะให้ท่านเซ็นไป
อ๋อ ครับ
ท่านหลอกลวงคนอื่นเขา
อืม
ในอังกฤษก็ทำงานเขาเรียก self evaluation นะ
ครับ อืม
ซื้อมากี่หลังแล้วห้าหลัง
อืม อืม
อ่ะ
อืม
หลังแรกเป็นไงอยู่เองหลังสองหลังสามหลังสี่กำลังผ่อน
ให้เช่าหลังห้าให้กิ๊กอยู่อ่าครับ
ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ
อืม
อ๋อยังไม่เสร็จ
อย่างนี้เรารู้ว่าห้าหลังเงินเดือนท่านเท่าไหร่ ห้าหมื่นบาทท่านทำได้ไง
อืม
มันตอบตรงนี้ครับ
อ่า
อืม
มันจะตอบรู้ทันทีนะครับก่อนที่ตัวนี้จะมี
ครับ ครับ
ซึ่งแบงก์ชาติควรจะทำ
ครับ
ฟอร์มง่ายๆฟอร์มเดียวครับ ก่อนที่จะไปถึงเครดิตบูโร คนรู้ก็เฮ้ยกลัวก็เกินตัวแล้วเว้ย
ครับ
อืม
ท่านก็รู้ว่าไอ้นี่เกินตัวแล้วเว้ย
เราก็ไม่อยากขายละ
ทีนี้ถ้าถ้าทางการเนี่ยจะเอ่อเข้ามาอย่างมาตรการที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามกำหนดเรื่อง แอล ที วี
ครับ
เอ่อเรื่อง loan to value เนี่ยนะฮะเอ่อ
ดีไหม
ไอการกำหนดอย่างเงี้ยฮะดีไหมแล้วก็ <coughs> ควรจะกำหนดหลังที่สองไหมหลังที่สามไหม
ควรอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ
ว่าทำยังไง
เมื่อเมื่อก่อนนี้เราก็กำหนด
ครับ
พอเศรษฐกิจดีเงินมันเยอะ
อืม ปล่อยฟรี
แข่งกันปล่อยกู้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เห็นไหม
ปล่อยฟรี
อืม
ครับเนี่ยเงินเงินมาบวมเยอะ
เลยครับ
ศูนย์ให้ร้อย
ต้อง อ่า
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอล ทีวีอืม
อ่าไม่ควรทำ
ครับ
ข้อที่แบงก์ควรจะทำไหมควรครับ
ครับ
ครับ
แบงก์ชาติเนี่ยควรจะกำหนดไอ้ แอล ที วี ที่จริงพูดภาษาชาวบ้านดีกว่า
ครับ
คือเงินดาวอ่ะ
อ่า
อ่า
ชอบพูดไปพวก
เงินดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์ว่างั้นว่ากัน
เออ
เงินดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์
ง่ายๆอ่า
ในเมืองจีนบ้านหลังแรกเงินดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์
หลังที่สองห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
หลังที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
โอ้โห
หลังที่สาม
หลังที่สาม
หลังที่สามไม่รอดนะมันตายตั้งแต่หลังที่
ไม่มี
คือคือให้จ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่
สองแล้ว
มา
ต้องดาว
อ่าคือไม่เดี๋ยวนี้เมืองใหญ่นะครับในเมืองจีน
ครับ
ไม่ให้ซื้อหลังที่สอง
โอ้
อ๋อ
ให้หลังเดียวครับเพื่อจะลดให้ความร้อนเดือนเมษาของเรา
ครับ เอ
นะครับเมืองจีนเป็นงั้นครับ
อครับ
ครับ
ถือว่าเป็นมาตรการที่ถ้ามองในมุมเรื่องการสกัดกั้น
ดาว ชะลอครับ
เอ่อมองในมุมเรื่องอ่าการชะลอ
ดี
การ
นะฮะ
มาก
ป้องกัน
อ่า
ดูที่เรื่องการป้องกันมาก
ชะลอที่ป้องกันนะครับไม่ได้ห้ามท่านซื้อ
ครับ
ครับ
ก็ทำให้คนที่กำลังจะทำสินค้าออกสู่ตลาดเริ่มกระตุกต่อมความคิด
ได้ฉุกคิด
อ่า
กลับมาคิดใหม่
บ้างอ่า
ใช่
นะว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเรา
คิดบ้าง
ใช่
จะต้องรีวิวไหม
อ่า
อืม
ต้องปรับแผนไหม
นั่นเงินดาวนะครับอันที่สองดอกเบี้ยครับ
ครับ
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 ดอกเบี้ยหลังแรกต้องถูก
ครับ
ถูกมากๆเลย
หลังที่สองถูกมาหลังที่สองต้องแพงครับหลังที่สามต้องแพงเยอะๆอ่านะครับ
อืม ครับ
ของเราก็ถูกนะฮะสามเดือนแรกศูนย์เปอร์เซ็นต์
ก็นี่มัน
อืม
หลังจากนั้น เอ็ม แอล อาร์ บวกสองนะฮะ
อ่า
ถึงก็ยังถูกผิดครับผิดบอกอย่างนี้คือตอนที่อเมริกามันเอาเงินไปอัดจนกระทั่งเกิดแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันซั
ก็อย่างเงี้ยซับไพรม์
<laughs> ครับ
บไพรม์
ครับผม
เพราะฉะนั้น
นะเรื่องที่สามให้มันยากกว่านั้นอยู่ไหมครับ
ครับ
ครับ
มาตรการทุบโต๊ะเลยภาษีครับ
โอ้โห
อื ม
ว่าจีนใช้ภาษี สิงคโปร์ใช้ภาษีฮ่องกงใช้ภาษีนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนต่างที่เหลือภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับอสังหาร้อนๆแบบนี้นะครับกำลังสนุกเลยครับแต่เวลาหมดในช่วงนี้นะครับพบกับเคล็ด ซี อี โอ ช่วงหน้าพักสักครู่ครับ